เคลียร์ฐาน
สวัสดีครับ คลิปนี้ผมก็อยู่บริเวณหน้าร้านแซ่บปากสั่น ก็จะเป็นผลไม้ดอง ตักเองแบบบุฟเฟ่รวมได้ทุกอย่าง สามสิบห้า บาทนี่คือ
รวมได้หมดเลยค่ะ ไม่มีชั่งกิโลค่ะ
อ๋อ
ค่ะลูกค้า
แล้วปริมาณเราจะรู้ได้ไงล่ะครับ
ตักได้เลยค่ะ ตามที่ลูกค้าตักได้เลยค่ะ
อ๋อ เป็นบุฟเฟ่สามสิบห้า
ใช่
บาทคือตักได้ไม่อั้น
ไม่อั้นค่ะ เป็นบุฟเฟ่ต์ตักได้ไม่อั้นค่ะ
โอ้ แล้วที่ร้านมี
อ่า ผลไม้ของเราจะมีอยู่วันหนึ่งจะอยู่ประมาณ สิบสองถึงสิบสาม ชนิดอะค่ะ
ครับ
ใช่ค่ะ ก็จะมีทั้งของสดของแช่อิ่มของดองมีหมดเลยค่ะ
อันนี้จะเป็น
อันนี้จะเป็นพริกกะปิค่ะพริกเกลือกะปิ
ครับ
ค่ะ อันนี้จะให้ลูกค้าซื้อแยกต่างหาก อันนี้จะเป็นถาดชิมค่ะ ลูกค้ามาชิมที่ร้านได้เลยค่ะ อ่า ชิมได้ไม่อั้นเหมือนกันค่ะ <laughs> ไม่พอตักใหม่ไม่พอตักใหม่ แต่นี้เอาไว้ อ่า เวลาเราจะคลุกขึ้นนะคะ ใช่ เป็นวัตถุดิบ เวลาเราคลุกขึ้นนะคะ ใช่ อย่างถาดแรกนี่จะเป็นองุ่นค่ะ ตัวนี้จะเป็นแช่อิ่มค่ะ
ครับ
แช่อิ่มจะออกรสอมหวานนิดหน่อย ใช่ค่ะ ไม่เปรี้ยวมาก ของแช่อิ่มของเรามันจะวนมาเรื่อยๆ บางวันก็จะมีเป็นกระท้อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะ มีหลายอย่างค่ะ
ครับ ถัดมา
แต่ ใช่ค่ะ เป็นตามฤดูกาล ตัวนี้จะเป็นมะปรางค่ะ มะปรางจะออกรสเปรี้ยวหน่อย
ครับ
ใช่ค่ะ กรอบเปรี้ยวค่ะ อร่อยค่ะ ค่ะ ตัวนี้จะเป็นมะกอกค่ะ มะกอกก็กระเทาะเม็ดแล้วค่ะ ทานง่ายค่ะ อย่างตัวนี้จะเป็นองุ่น องุ่นตัวนี้จะออกรสเปรี้ยวค่ะ เปรี้ยวกรอบจ้าใช่ อย่างตัวนี้ อ่า ตัวนี้จะเป็น top sale เลยค่ะ ของที่ร้านจะเป็น อ่า มะม่วงเบาค่ะ มะม่วงเบา ตัวนี้ขายดีมากค่ะ เป็นตัวนี้มะม่วงเบา ใช่ค่ะ แล้วตัวนี้จะเป็นสำหรับคนที่ไม่กินมะม่วงที่ออกรสเปรี้ยวหน่อยจะเป็นสามรสค่ะ จะเป็นมันเดือนเก้าลูกค้าตักได้เลยค่ะ จะออกสามรสไม่เปรี้ยวมาก แล้วก็อย่างตัวนี้ก็จะขายดีอีกอย่างหนึ่งก็จะเป็นตะลิงปิงค่ะสำหรับคนที่ชอบเปรี้ยวรสจัดๆอะไรเงี้ยได้เลยตะลิงปิงได้เลยค่ะ ใช่
เปรี้ยวหรือไม่เปรี้ยวคิดดูกล้องสั่นเลยครับ
<laughs> ก็ตัวนี้จะเป็นมะขามอ่อนค่ะสำหรับคนที่ <laughs> ระบายยากหน่อยก็แวะมาที่ร้านได้เลย <laughs> ตัวนี้ช่วยได้ค่ะ แล้วก็ตัวนี้ขายดีอีกตัวหนึ่งจะเป็นส้มโอส้มโอที่ร้านจะใช้เป็นขาวน้ำผึ้งนะคะ อันนี้จะมีรสหวานอมเปรี้ยวนิดนึงค่ะกำลังอร่อยเลยจ้ะค่ะนี้ก็ขายดีเหมือนกันค่ะ จะเป็นมะม่วงหาวมะนาวโห่ออกมีประโยชน์นิดนึงค่ะ ช่วยลดไขมันในเลือดได้หมดเลย แล้วก็ถาดนี้สำหรับวัยรุ่นจี๊ดจ๊าดจะชอบมากยำมะนาว
<laughs> แค่เห็นก็เปรี้ยวปากเลยครับ
<laughs> มะนาวตัวนี้จะซี้ดมากค่ะลูกค้า
คิดดูนะครับ
ค่ะ
กล้องผมสั่นทุกเมนูเลย โอ้โห ส้มโอที่นี่ก็จะใช้เป็นพันธุ์ขาวน้ำผึ้ง
ขาวน้ำผึ้งค่ะ ขาวน้ำผึ้งมันจะออกรสหวานอมเปรี้ยวค่ะพี่แล้วคือน้ำมันจะเยอะ
ครับ
มันจะไม่เละอะค่ะ เวลาเราแกะออกมาค่ะ มันผู้ใหญ่
ดูนะครับ
ใช้เป็นขาวน้ำผึ้งค่ะ ลูกค้ามาตักกันได้เลยค่ะ รวมได้หมดทุกอย่างเลย ค่ะ
เสร็จแล้วก็นี่ อุปกรณ์
อุปกรณ์การคลุก
ภาชนะในการคลุกนะครับ
มาดูการคลุกกันหน่อยไหมคะ นี่
ร้านพร้อมขายกี่โมงครับ
อ่า ที่ร้านเปิดบ่ายสามโมงค่ะ ปิดก็ประมาณสี่ทุ่มจ้ะ ใช่
คลิปนี้ก็ขอมาถ่ายประเดิมให้ เอฟ ซี ได้ชมก่อนนะครับ ของเปรี้ยวปากเด็ดๆอย่างนี้ก็ มาได้เลย ตลาดนินจาอมตะอยู่ในโดมนะครับ โซนด้านหน้าเหมือนกัน หาไม่ยาก นี่นะครับ มะม่วงหาวมะนาวโหนะครับ นี่ก็เป็นสมุนไพร เพื่อสุขภาพไว้นะครับ แก้ได้หลายโรค แก้เปรี้ยวปากก็ได้ ไอเดียนี้ได้มายังไงครับเนี่ย
เป็นคนชอบกินค่ะ
อ๋อ
แรกๆเลยคือชอบกิน กินทุกวันค่ะ
ครับ
กินจนคิดว่าคนอื่นน่าจะชอบเหมือนตัวเองก็เลยลองทำดู <chuckles> ผลตอบรับดีมากค่ะ
อืม กินจนแฟนนึกว่าแพ้ท้องว่างั้น
นึกว่าแพ้ท้องค่ะ แพ้ไปแพ้มาไม่คลอดสักที
<laughs>
<laughs> ตักได้เลยค่ะ รวมได้ทุกอย่างเลยค่ะ นี่ตะลิงปิงค่ะพี่ อันนี้คือดีมากค่ะ
นี่ก็เป็นอีกร้านที่น่าสนใจนะครับสามสิบห้าบาทตักกันไม่อั้นเลยทีเดียว
เชิญค่ะ
คือทางร้านจะมี
เปรี้ยวค่ะใช่
ภาชนะให้ใส่นะครับ ไม่ใช่ตักไม่อั้นนี่เอากระมังมาจากบ้านนะไม่ใช่ <laughs>
ค่ะ รวมได้หมดเลยค่ะ
นี่ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่บอกได้เลยว่าน่าสนใจนะครับโอ้โหสุดยอดนี่
อันนี้จะออกหวานค่ะตัวนี้จะออกเปรี้ยวหน่อย ใช่ค่ะ
อันนี้ สุดยอดเห็นแล้วเปรี้ยวปากเลยครับ
ค่ะ เชิญค่ะ เชิญค่ะ อันนี้จะออกหวานหน่อยค่ะ ปกติวันเนี้ย
แค่เห็นก็จี๊ดแล้ว
วันเนี้ยคนมันจะเยอะแต่พอดีมันจะไปชนกับงาน
<laughs> มะนาว <laughs> อ๋อครับ
หน้าศาล
อ๋อ
ไม่มี รีมีที่เดียว ขายมาสองปีกว่าแล้ว ค่ะ ใช่ค่ะบางทีอาจจะเดินรอบนอกใช่ค่ะ
ร้านเปิดกี่โมงครับ
จริงๆวันนี้คนจะไม่ไม่ค่อยหยุด
บ่ายสามโมงเป็นต้นไป
ใช่ค่ะตักเองได้เลยนะคะรวมได้ทุกอย่างเลย
ครับผม ขายทุกวันเนาะ ครับผม
ตักเต็มตักรวมได้เลยจ้ะไม่มีชั่งกิโลค่ะ ลูกค้าหยิบกระปุกตักได้เลยนะคะบุฟเฟ่ผลไม้คลุกด้านนี้เลยนะจ๊ะ
ก็เป็นอีกหนึ่งร้านที่น่าสนใจนะครับฝากกันไว้
<laughs> ตักเต็มตักรวมได้เลยจ้ะไม่มีชั่งกิโล
เปรี้ยวปากอยากทานของเปรี้ยวๆมาได้เลยครับ
สวัสดีค่ะลูกค้า
ตลาดนินจาอมตะพิกัดก็อยู่ภายในโดมนะครับ
ตักได้เลยนะคะรวมได้ทุกอย่างเลยนะคะไม่มีชั่งกิโลจ้ะเชิญค่ะคุณพี่เชิญค่ะ
แซ่บปากสั่น สั่นยังไง
อันนี้จะเป็นสามรสค่ะไม่เปรี้ยว
ต้องมาลองมาโดนนะฮะ
ค่ะ เว้ย ลูกค้าหยิบกระปุกตักได้เลยค่ะเชิญค่ะตักเต็มตักรวมได้เลยค่ะพี่ไม่มีชั่งกิโลค่ะ
เป็นอีกหนึ่งไอเดียนะครับที่บอกได้เลยว่าน่าสนใจมาก
รวมได้หมดเลย จริงวันนี้จะเป็นวันที่ขายดีมากค่ะ ใช่ค่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
โอ้โหตอนนี้ลูกค้ามารุมกันเต็มหน้าร้านแล้วครับ
ไม่มีชั่งกิโลค่ะพี่เชิญค่ะ ตักเต็มตักรวมพี่ค่ะหยิบกระปุกตักได้เลยนะคะ ขอพี่เกลือเพิ่มบอกได้จะขอพี่เกลือแยกบอกได้เลยนะคะ ค่ะ <laughs> ขออนุญาตค่ะ ลูกค้าปลูกตักได้เลยลูกรวมได้ทุกอย่างเลยนะจ๊ะ ค่ะก็ ฝากร้านแซ่บปากสั่นด้วยนะคะอยู่ที่ตลาดนัดนินจาอมตะนะคะเปิด ทุกพุธถึงวันอาทิตย์นะคะตั้งแต่สามบ่ายสามโมงถึงสี่ทุ่มอะค่ะแวะมาที่ร้านได้เลยนะคะอยู่ในโดมนะคะฝนตกไม่ต้องห่วงค่ะไม่เปียกแน่นอนลูกค้ามาเดินมาชิมที่ร้านได้ค่ะตักได้ไม่อั้นเลยนะคะเป็นบุฟเฟ่ต์ค่ะ